มาทำมัลเบอรี่ชีสพายกันค่ะนำนมไปต้มพออุ่นผสมกับโยเกิร์ตพักทิ้งไว้1คืน ในที่มืดจากนั้นก็นำผ้ามาต้มเพื่อฆ่าเชื้อแล้วก็นำโยเกิร์ตลงไปกรองนะคะ ทิ้งไว้ในตู้เย็นเป็นเวลา 2 วัน จากนั้นนำแครกเกอร์มาปั่นผสมกับเนยสดรสจืด เซตเขาทิ้งไว้ในตู้เย็นนำครีมชีสลงมาค่ะ นี่เป็นเจลาตินผสมกับน้ำนะคะ ทิ้งเขาไว้ 15 นาทีแล้วนำไปอุ่นนมข้นหวานค่ะกรีกโยเกิร์ตเลมอนค่ะเพื่อเพิ่มความสดชื่น จากนั้นก็ปั่นรวมกันค่ะวิปปิ้งครีมจะแยกปั่นก็ได้นะคะ แต่ว่าของเราใส่ไปด้วยกันเลยมัลเบอรี่กวนแล้วก็เจลาตินค่ะ ปั่นให้เข้ากันเพื่อสีสันที่สวยงาม จากนั้นไปเซตที่ตู้เย็นแล้วก็นำกรีกโยเกิร์ตมา top อีกชั้นนะคะมัลเบอรี่กวนผสมกับเจลาตินนะคะ หน้าของเขาก็จะคล้ายวุ้นเด้งๆหน่อย อันนี้เป็นกรีกโยเกิร์ตค่ะแล้วนำมาบีบก็ตกแต่งให้สวยงามก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ก็แกะออกจากพิมพ์ด้วยผ้าอุ่นค่ะ